ครับก็กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราไปอยู่กับเกม Minecraft ใน map ผีอีกแล้วผู้ชมนะ map นี้ก็จะมีเสียงซุบซิบหน่อยนะตอนอยู่ฉากโหลดเกมเนาะใช่ป่ะภูมิเงียบ
ใช่
ใช่ครับอืมไม่ก็จะหลอนแบบไหนไม่รู้สิมาดูสิผมไม่รู้เหมือนกันเนาะไปไปกดเริ่มดีกว่านะอืมกดเริ่มแล้วอืม
มาแล้ว
อืมมึงเดินไปหน้าโอเค
เนี่ยหาทาง
ออกจากที่นี่ให้ได้
หา หาทางออก
ออกจากที่นี่ให้ได้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เสียงเฮียอะไรวะ
อะไรอะนบเอ้ย
เสียงมันเสียงมันใครชักว่าววะ
เจ็บ
<laughs> เสียงมันใครชักว่าววะ
เมื่อกี้กูโดน
ผีแม่งไม่โหลดเมื่อกี้
เมื่อกี้กูโดน
เฮียเสียงมันใครชักว่าววะ
ใครชักว่าว
ซุบซิบหาแม่มึงดิจับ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 เมื่อกี้เฮ้ยอุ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 ้ย
เห็นใช่ไหมเมื่อกี้
เฮีย เห็นเต็มเต็มสองสองตาเบ้าตาเลยครับอืมแม่งหลอนจริงเลย
ว่ามีทุกห้องเลย
ไม่มีห้องนี้ไม่มีเออจริงด้วยว่ะเป็น
ห้องนี้ไม่มีว่ะห้อง
<laughs> โอเคมึงนำเลยมึงนำเลย
ห้องห้องนี้ห้องนี้รอด
ดูเหมือนว่าคุณภูมิน่าจะรู้มากกว่าผมนะมันมีกุญแจด้วยโอเคห้องนี้กล่องเยอะช่วยกันหาช่วยกันหาเขามีอะไรมีอะไรหรือเปล่า
ทำไมต้องเป็นกูวะ ไม่มีกู
มีเนื้อไม่แบ่งกันเลยโอเคเอาไปเลยไปโอเคคุณนำนะครับคุณ
ไม่มีอะไรเลย มีเก้าอันเนี่ย
คุณกล้าครับคุณกล้าพอที่จะนำครับ
กลัวอะไรครับโอ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮีย เฮ้ยเฮียเฮียโอ้ยเฮ้ยห้องน้ำเหรอใครปวดขี้วะไม่มีใครปวดขี้สักคน
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอขี้ก่อน
โอเคไม่มีอะไร <laughs> เอ้ามึงอยู่ไหนวะกูโคตรเกลียดเสียงซุบซิบแม่งโอ้เกลียดตกใจ
อือเอา
<laughs> โอ้ย
คนขี้อยู่เข้ามาทำไมวะ
เออไม่เป็นไรขอขอขอต้องเสียงเอ้ยเจอกล่องวะเจอกล่อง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 มานี่นี่มานี่มึงไปไหนมึงไปไหนเจอกล่องเจอกล่องไหนนี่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 
ไหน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  กูโดนหลอกสองรอบสามรอบแล้วนะ
กุญแจครับกูโดนสองสามรอบแล้วไปไปไปดูกันครับมาโดนหลอกไปด้วยกันมาโดนคู่เลยเป็นบางอันนะกุญแจอะไรอะ
แก ว่ะ หรือว่ามันโดนคู่เลย อ๋อห้อง
ออฟฟิศ
นี้
ออฟฟิศมันออฟฟิศไม่ใช่ออฟฟิศไม่ใช่มันกุญแจออฟฟิศบุม
มี นี่มีกล่องเหมือนกันวะ
มันมีกล่องมันไม่มีมันไม่มีของหรอกกูเดานะเออจริงด้วยว่ะไปไปที่ห้องออฟฟิศกันออฟฟิศเคลียร์
ไม่มีอะไรเลย ปิดเหรอ นู่นไงนู่นไง
ห้องนู้นห้องนู้นออฟฟิศเคลียร์ออฟฟิศเคลียร์
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
น่าจะใช่นะนี่เปล่านี่มานี่ห้องนี้ห้องนี้
นี่ ตรง ห้องไหนห้องไหนห้องนี้เหรอ
เข้าไปกันครับขอเชิญให้อะอะไรอะไรกูไม่เห็นครับกูไม่เห็นครับกูไม่เห็นครับไม่เห็นครับอืมลอยแรงลอยยังไง
อะไรอะไรอะไร เฮ้ย
โอเค
กุญแจกุญแจ
กด เดี๋ยวกุญแจเหรอกุญแจอะไร
ตามคีย์
เออดำ
น่าจะเป็นห้องแบบ
ห้องนู้นหรือเปล่า
นู่น
โอเคตอนนี้เราเออเรามาตั้งกฎดูก่อนผู้ชมคือโดนหลอกไปแล้วกันเฮ้ยเอเวนประตู
เฮ้ยนี่ไง อ้าวเขาวงกตว่ะ
เออเขามากด
เขาวงกต
ระวังนะมันจะมีเสียงอะไรสักอย่าง
เสียงอะไรอ่ะ
มันจะมีมันจะมีเสียงมันจะมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างอยู่อยู่ในเขาวงกตแห่งนี้นี่ได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินดิ
เออได้ยินได้ป่ะมึงไปไหนครับผมไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนครับรอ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 ผมด้วยครับรอผมด้วยครับรอผมด้วยครับ
ผมไม่สนครับ กูเจอมันแล
ว้ายอะไรครับอะไรมึงดักตีครับดักตีดักตีครับเหมือนนักเลงแถวแถวบ้าน
้ ว
ตีช่วยตีครับช่วยตีครับ
มันตีได้เหรอ
ตีได้ครับอืมตีได้ครับเนี่ยอย่าให้อย่าให้มันโดนตัวเราไม่โคตรตีแรงหาเนี่ย แม่ง ผีไม่โหลดภูมิ
ตายยังตาย
ผีไม่โหลดมึงดูผีไม่โหลด มึงจะไปไปไปครับ
เฮ้ยมึงฟาดกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ผี ผีไม่โหลดผีไม่โหลดเฮีย อ๋อตีครับตีครับรัวๆคอมโบโอเคมันตายละ
ตบตบตบเออตายแล้ว
ไม่ดับไปละไม่ดับไปละ
กระจอกว่ะผีแม่ง
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ห้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
อะไรมาซูมมามาซูมซูมเฮียอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรมึงอะไรอ๋อนู้นนู้น
แชมป์ทำไมมาซูม
อ๋อนู้นนู้นแม่งผีผีไม่โหลดผีไม่โหลด
เฮ้ย
ผีไม่โหลด
ผีไม่โหลด
ผีไม่โหลดไอ้เหี้ยผีไม่โหลด
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน
เสียงกระซิบแม่งดังว่ะ เออพูดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็แชมป์เลยกัน
ผมก็คืออะไรนะก็คือง่ายๆคือแม่งโอ้ยเหี้ยอุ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 ้ย
อุ้ย
อะไรวะสะดุ้งสะเด็นหมดเลย
มาอีกแล้ว กุญแจ
มาแล้ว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 เอา
ค
รอด้วยรอด้วียรอด้วย
รูม
key room ที่ไหนครับ นี่เหรอนี่เหรอ นี่ room สี่
นี่ไม่ใช่
นี่ห้องเอ้ยนี่ห้องนี้ห้องนี้
เอ้า
มาเข้าไปด้วยกัน
ห้องไหนเปิด
เข้าไปด้วยกันโดนหลอกด้วยด้วยกันโดนหลอกด้วยกันไม่เจอแล้วอืมดีใจมาก
กล่องเพียบเลย
โอเคกูกูเจอกุญแจแล้ว
กุญแจ
กุญแจกูเจอแล้วสองดอกเหรอ
รูมห้า
อันนี้อันนี้ room room สี่
เออ
room สี่ room สี่สี่ โอเคนี่นี่ห้องนี้ห้องนี้เข้าห้องนี้ก่อน
นี่รูมห้า
อ่ะเข้าไปด้วยกันนะ
ห้องห้อง
ห้องเอาเอา งงงงอ่ะอ่ะเปิดเปิดอ่ะเข้าไปด้วยกันเข้าไปด้วยกันครับหนึ่ง
เปิดเปิด เอ้า
สองปึ๊บอ้าวไม่มีแล้วครับสุดยอด อ่า โอเคไป
กุญแจรูมห้าก็หายอ่ะ
รูมห้ามึงอยู่ไหน อุ้ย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 
มันหาย
มันหายยังไง
ตะเกียมึงเอาไปเสียบห้องแล้วแล้วมันก็หายสองอันเลย
เอาแล้วจะเข้ายังไง
ประเด็นว่า
เอ
แมปบั๊กนะ
อจะ แมปมันบ้าครับจุ๊บจุ๊บ ไม่เป็นไรครับเรามีนี่ครับสูตรนี่ครับ เรามีสูตรนี่ครับ ปรับเป็นเคียอ่ะ
อ่ะเข้าได้ละ
<laughs> กูกำลังจะปรับเลยเออมาปรับเหมือนเดิม เข้าเลยครับ เข้าไปด้วยกันโอเคไม่มีอะไรมันก็ซุบซิบอะไรนักหนาวะ พ่อแม่งสั่งโอเคได้ละ
กุญแจ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปทำไมมึงออกมา <laughs> นี่มันตู้นาฬิกาโอเค อ้าวกุญแจหายเอ้า เฮ้ยกุญแจหาย อ้าว ชิบหายแล้วมันหาย โอ้เย่ปรับแล้วครับ
แต่เราต้องเสก
อ๋อเราต้องเสกกุญแจอย่างนั้นอ้าวไม่ต้องเสกแล้วครับเสกมือนี่แหละ <laughs> เสียงอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อะไรวะแค่
อะไรอะไร
เขาเรียกว่าอะไร ผีไม่โหลดไม่ก็ตกใจกูเนาะเฮ้ย ประตูทางออกประตูทางออกประตูทางออกเจอประตูทางออกแล้ว โอเคปะ
ไป ไปไป
ไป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 อยู่แล้วกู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 อยู่แล้วปิดประตู
ครับครับ
ปิดกูเพื่ออะไรครับอืมรอกูด้วยครับกูมีกุญแจนะ ทางออกอยู่ที่กู เฮ้ยกูไปแล้วไม่อยากจะฟังเสียงหลอนอย่างนี้แล้ว
นี่
ทางไหนวะทางไหน
ตามมาตามมาจำได้จำได้
โอเคจำได้เหรอปะปะปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋องงอะไรเนี่ยงงงงครับงงงงเด้งงเด้แชมป์งงเลยภูมิก็งงด้วย โอเคไปแล้วครับ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเอาเอามา
ครับ
ตามตามนี้เออเราต้องไปทางที่มันไปได้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทาง โอเคเจอแล้วอ้าวอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยกูออกไม่ได้อ้าวเฮ้ยชิปหายแล้ว
อ้าว
เปิดให้ผมหน่อยเปิดอ้าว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 ตัวอ้าวอ้าวอ้าว
ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
กุญแจหาย อ้าวกุญแจหายละแมป
เอ้า
กุญแจหายอีกแล้ว
กูว่าเราต้องเสกกุญแจว่ะ
สตาร์ นั่นแหละกุญแจเสกไว้ดิ เราต้องเสกกุญแจ map มันมีปัญหาเยอะท่านผู้ชมนะ เออใช่แล้วใช่แล้ว แต่มันต้อง ตาม command แบบ map ไม่ใช่เหรอวะ ลองดูลองดู
ใช่ เมื่อกี้มันให้เปิดห้องอะไร
X มันเป็นทางออก เปิดได้เปล่า
กูสีบเลย
ใช่ explosive อุ้ยอุ้ยโอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
เปิดได้เหมือนกัน อุ้ย เวรกุญแจ
เวนเย็ดแม่เหี้ย
กุญแจ
ซุบซีบไปละกุญแจอะไร
นี่ไง
ไหน โอเคป่ะไปกันเถอะ รอด้วยครับรอด้วย แม่งตกใจเล
นี่ไง
ยเนี่ยทางออกครับทางออก Explosive ทางโอ้ยอ่ะ
อ้าว
ตึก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  กูว่ารถเสียงเกมจะ
อ้าว จบแล้วเหรอ
จบแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วเหรอ แค่เนี้ย
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ มีเพลงอะไรเนี่ยเพลงอะไรนะของ เอ ซี เอส หรือเปล่า
อุ้ย ใช่ P C S
Thank for player โอเคขอบคุณมาก
Pay paying paying
follow เออนะ player playing อะไรอย่างนะ follow me on Twitch
ทวิต
อย่าลืมไปกด
ทวิต
อย่าลืมไปกดอ๋ออย่าลืมไปกดตามทวิตด้วยล่ะโอเค
นี่
get
ชื่อทวิตเขา
อ่าโอเค
ชื่อทวิตเขา
ไม่รู้ อันนี้อีเมลี
แล้วก็อ เมลอันนี้อีเมลเขา
อ๋ออันนี้ I อะไร
อุ้ย
I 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 enjoy ขอให้มีความสุขเหรอ
จอยอะไรสักอย่างอ่ะ
เออเนี่ยอันนี้ครูสร้างเขามี
อันนี้ก็ผู้สร้างว่ะ
อันนี้คือเป็นแอปที่โหลด add-on หรือ map ทุกสิ่งทุกอย่างใน Minecraft อันนี้เป็น เอ่อ for เอ่ออะไรวะ น่าจะ Facebook เอ้ยน่าจะ YouTube เขาหรือเปล่า
ที่ทำ Resource Pack
อ๋อ ได้อย่างเงี้ยผู้ชมนะ
มั้ง
แม่งเพลงเพลงก็มันกันเพลงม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 ันนะเพลงมันเพลงมันนะอืมเพลงมันนะโอเคท่านผู้ชมแบบนี้ก็มีแค่นี้ท่านผู้ชมนะน่าจะชื่อว่าอเล็กอะไรสักอย่างจำไม่ได้ท่านผู้ชมนะก็ใครอยากเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปท่านผู้ชมนะก็ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชมท่านผู้ชมนะผมกับคุณภูมิก็ขอตัวลาไปก่อนนะไม่ขอไปพักก่อนนะ
ผมผมจะไปทำงานแล้วฮะ
map ผีไม่ก็น่า โอเค ตอนนี้ผมก็สอบแล้วนะใกล้จะสอบแล้วแหละเออคุณภูมิก็เขาก็
ใช่ที่ที่อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
โอเค อาทิตย์หน้านะ คือคุณภูมิเขาก็ใกล้จะจ่อแล้วแหละ
ผมก็จะ
คือคุณภูมิเขาเขาก็ใกล้จะออกจากโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ตอนนี้แหละคุณผู้ชมนะ
ใช่ ผมจะ
แต่ไม่เป็นไรผมกับคุณภูมิก็จะทำคลิปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆคุณผู้ชมนะ โอเคมันต้องเสียใจไปนะ โอเค คุณภูมิกับผมก็ยังอยู่กันดีอยู่กันเนี่ยโอเคไหมล่ะ ใครอยากสั่ง skin คุณภูมิก็ไปสั่งเขาที่ช่องได้คุณผู้ชมนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดแล้วทำ skin หรือเปล่า บอกท่านผู้ชมหน่อยสิ
สั่ง <laughs>
เปิดแล้วหรือเปล่าล่ะฮะ
คงคงไปรับแล้วครับ แต่
อืม
แต่ถ้าแต่ถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำ skin อะไรก็บอกได้นะบอกได้บอกได้
โอเคคุณผู้ชมนะ คืออยากทำ skin อะไรกันอย่างเงี้ย เออ บอกเขาได้นะคุณผู้ชมนะ โอเคไปละ see you again next time goodbye แล้วท่านผู้ชมทุกคนทุกคนนะครับ ไปละ